สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันเล่นสนุกสนาน เฮฮา แต่พาเครียดนะ พาเครียดเพราะว่า ใกล้เมษาตอนเนี้ยบอกได้เลยว่า ร้านค้าทุกร้านเนี่ย ซึมลึก เนื่องจากยอดขายนะครับคนน่าจะเกิดจากคน เก็บเงินไม่ใช้เงินนะฮะเพื่อจะไปเที่ยวสงกรานต์ ก็ใครจะเที่ยวสงกรานต์นะครับเดือนเมษานี่กรุงเทพนี่โล่งเลยนะ แทบเป็นเมืองร้างเลยแหละก็ รถก็ออกต่างจังหวัดกันหมดเราก็จะเหลือคนกรุงเทพเนี่ยเที่ยวกันเองแล้วคนที่ไม่ได้ออกก็ จะแน่นจุดหนึ่งที่จะแน่นในบ้านผมนี่แหละ บ้านผมเนี่ยแน่นแน่นอกแน่นใจเลยแหละ จะถามว่าบ้านอยู่ไหน ไอคอนสยาม นะฮะคนที่ไม่ได้ออกไปก็จะไปออกันแน่นอยู่ไอคอนสยามนี่แหละ ถนนแถวนั้นก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ ไอคอนสยามก็แถวคลองสานนะฮะเขตคลองสาน ผมนี่กว่าจะเข้าบ้านได้เนี่ยเป็นชั่วโมงนะจากวงเวียนใหญ่นี่จะเข้าบ้านนี่ไม่ถึง1 กิโลเมตรนะแต่ล่อกันเป็นชั่วโมงเลยนะ อ่ะก็ทนทนกันไป อ่ะวันนี้มีอะไรน่าคุยกันแค่งานแค่เปลี่ยนถ่านนะครับวันนี้ไม่ ได้งานหนักอะไรนะฮะลูกค้ามาด้วยอาการคือถ่านหมดก็ไม่มีอะไรครับอันนี้ก็คือเราเปลี่ยนถ่านเรียบร้อยแล้วนาฬิกาก็เดิน ทีนี้แล้วมันมีอะไรน่าคุยกันล่ะเปลี่ยนถ่านอ่ะจุดหนึ่งที่เขาหายไปนะฮะตัวนี้ก็คงจะไม่ได้ทำนะฮะกระจก bezel หายนะครับ อ่ะเราจะเห็นว่ารุ่น UVP สีส้มน่าใช้นะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษเลิกผลิตแล้วนะครับสังเกตว่าฝาเนี่ยจะเป็นฝาโลหะ ฝาโลหะ จุดที่น่าสังเกตคนที่จะไขช่างเนี่ยถามได้เลยว่ารุ่นเนี่ย มักจะมีปัญหาแต่ว่าเมื่อถึงมือผมแล้วผมจะแก้ตัวนี้ให้ ปัญหาตัวนี้ก็จะหมดไปเลยแต่ผมไม่บอกนะฮะว่าแก้ยังไงคือการขันน็อต เข้าไปในรูน็อตเนี่ย รุ่นนี้จะขันแล้วรู้สึกแน่น คลายออกก็แน่น นะก็มีบ้างที่เจอ <coughs> ก็คือ ขันออกขันแล้วไม่ออกแล้วฝืนขันขันมากๆเข้าหัวน็อตขาด มีสองกรณีคือไม่หัวน็อตขาดก็หัวน็อตรูดแหละ พอรูดปั๊บทีนี้ขันออกยากเลยตัวนี้ผมจะแก้ปัญหาให้นะครับคนที่มาเปลี่ยนถ่านที่ร้านนะฮะผมจะทำให้ปัญหานี้ไม่เกิดกับนาฬิกาของรุ่น UVP ส่วนใหญ่มันจะเกิดกับนาฬิกาที่ฝาโลหะไม่รู้ว่าทำไม นะฮะไม่รู้ว่าทำไม ส่วนฝาเจ้าฝาคาร์บอนก็เจอบ้าง แต่โดยมากที่ผมเจอจะเจอในฝาโลหะ ทั้งที่ตัวเรือนเป็นคาร์บอนเหมือนกันแต่ทำไมก็ไม่ทราบผมแก้ปัญหาให้นะครับเรือนนี้ผมก็แก้ให้ ระบบกันน้ำผมก็ทำให้อันนี้คือกรณีของการเปลี่ยนถ่านอย่างเดียวนะฮะอันนี้คือผมอยากทำผมก็ทำ ด้วยความ พอใจจะทำอยากจะทำนะฮะทีนี้จุดหนึ่งที่น่าสนใจของเจ้าตัว ฝาหลังที่เป็นโลหะ ฝาหลังที่เป็นโลหะ แต่ว่าเรายังคงใช้น็อต4ตัว4จุดนะฮะในการฝัง ปิดฝา สังเกตว่าฝาหลังตัวเนี้ย จะเป็นสีดำ นี่นะฮะ โดยปกติที่เราเห็นเนี่ย มันจะเจอพวกฝาหลังสีเงินซะส่วนใหญ่ นะครับเห็นไหมฮะ ทำไมเขาทำฝาหลังเป็นดำแต่ทำไมคุณไม่ทำเม็ดมะยมให้เป็นดำ มันมีที่มาที่ไป ฝาหลังสีดำสวยนะครับสวยค่อนข้างสวยเลยแหละแต่มันไม่ได้สวยอย่างเดียวประโยชน์ของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอสารรมดำที่เคลือบอยู่เนี่ย มันช่วยป้องกันฝาผุ คนที่คิดว่าโอ้ยไอช่างสุรศักดิ์มึงบ้าไปแล้ว ฝาสเตนเลสผุได้ยังไงผุได้ครับที่เจอนะฮะฝาผุแต่ว่าเจอไม่มาก <coughs> จะสังเกตนะฮะคุณเห็นคราบขาวๆนี่ไหมครับ คราบขาวๆนี่คือคราบเหงื่อใครนะฮะเหงื่อใครเหงื่อเจ้าของนาฬิกาเนี่ยไม่เหงื่อของใครหรอก เป็นคราบขี้ไคลว่าขี้ไคลขี้ของเจ้าของนาฬิกา นะฮะคือตัวเรือนเนี่ยมันจะมียางอยู่เห็นไหมฮะแล้วเวลาเราค่อมลงไปเนี่ยยางจะอยู่ตรงขอบที่เราเห็นเป็นวงกลมๆตัวนี้ แล้วคราบเหงื่อเนี่ยมันพยายามที่จะเข้ามา เห็นไหมฮะ มันพยายามที่จะเข้า มันก็จะถูกเจ้าตัวยางกันน้ำตัวนี้สกัดเอาไว้แล้วมันก็จะ เกาะอยู่ขอบในเรือนในกระทู้เก่าในคลิปเก่าๆกระทู้เก่าๆที่ผมเคยทำเนี่ยจะเห็นนะฮะว่ารอยผุของตัวเนี่ยมันจะผุเป็นรอยและแนววงโค้งอย่างนี้เลย นั่นหมายความว่าเจ้าขอบเจ้าตัว คราบขี้ไคลเนี่ย มันกัด มันไม่สามารถกัดคาร์บอนได้ ไม่สามารถกัดยางได้แต่มันกัดสเตนเลสได้มันจะมีรอยผุอย่างนี้เลยนะฮะผุเป็นเส้นซึ่งแรกๆก็หาสาเหตุไม่เจอ นะฮะจากการสันนิษฐานก็คือ มันกัดก่อนสเตนเลส กัดก่อนได้นะครับอย่าคิดว่าไม่ได้นะฮะ ใครอยากจะลองก็ได้ลองใช้ น้ำเค็มข้นน้ำเค็มน้ำเกลือนี่แหละข้นๆเลยนะฮะแล้วลองเอาสเตนเลสเนี่ยลงไปแช่เอาไว้แต่กระบวนการกัดกร่อนของมันเนี่ยไม่ใช่แค่วันสองวันนะต้องเป็นปี ทีเนี้ยมันอยู่ มันกัดของมันเนี่ยค่อยๆกัดของมันรายวันไปทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็ผุ แล้วก็เป็นสาเหตุของน้ำเข้า พอน้ำเข้าแล้วไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนยางเส้นใหญ่แค่ไหนเส้นเล็กแค่ไหน ไม่มีประโยชน์ เพราะว่า มันลอดใต้ฝานี่เข้าไปในตัวเครื่อง นะครับ การรมดำลักษณะนี้จึงช่วย ป้องกัน การผุกร่อนของเจ้าตัว ฝาหลังตัวนี้ได้นะครับ ตัวเนี้ยเท่าที่มีนะครับจะเห็นคราบต่างๆเนี่ยผมก็จะเช็ดให้เดี๋ยวผมก็เช็ดให้หมดแหละ นะฮะวิธีเช็ดก็ไม่ได้ยากอะไรก็เอากระดาษทิชชู่ชุบน้ำแล้วก็รูดเช็ด หรือไม่ก็อาจจะใช้ <coughs> น้ำยาเช็ดกระจกก็ได้ก็รูดเช็ดมันออกนะครับ เราก็มาทำความเข้าใจกับฝาดำ ฝาดำดีนะฮะดี ข้อเสียของฝาดำก็คือ เจ้าฝาตัวนี้มันเป็นแค่สารเคลือบ ผมเห็นบางเรือน ลูกค้าแกก็ เอาฝาดำออกหมดเลยก็ไปปัดออกหมดเลยนะฮะฝาดำพวกนี้ข้อเสียมันก็คือมันลอกได้เพราะว่าโลหะสีดำยังไม่มีบนโลกนะฮะ ไม่มี อันนี้คือสีที่พ่นลงไปทั้งนั้นเลย นะฮะกาจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ ไม่ได้เก่งเรื่องการ ผสมสูตรสีพ่น นะครับแต่พ่น ยืนยันว่ามีประโยชน์ ถ้าเลือก ระหว่างพ่นด้านนอกกับพ่นด้านใน ผมแนะนำให้พ่นด้านใน แต่ถ้าได้ทั้งหน้าทั้งในทั้งนอกก็ดีนะฮะมันสวย นะครับตัวนี้ ไม่มั่นใจนะฮะว่า ถ้าสีดำลอกแล้วไอ้เจ้าเครื่องหมายตัวนี้มันจะลอกด้วยหรือเปล่าเพราะว่าจากการที่ดูแล้วมันไม่ได้ มันแค่เป็นบางๆมันไม่ได้แกะลงไปเป็นเหมือนเลเซอร์ยิงนะฮะไม่ใช่เลเซอร์เลยรูปนูรู้สึกมันสะดุดนิดเดียว นะฮะเลเซอร์ยิงมันจะสะดุดเยอะขึ้นหน่อยหนึ่ง นะครับ ก็ยังยืนยันว่ารุ่นนี้ สวยน่าใช้ นะฮะเลิกผลิตแล้วนะครับผู้ที่อยากจะใช้ก็ต้องหามือสองเอานะฮะมือหนึ่งคงจะหาไม่ได้แล้วคงไม่มีใครเก็บเพราะว่า มันหมดค่อนข้างเร็วแหละพอรู้ว่าสินค้ามันจะเลิกผลิตคนก็แห่ซื้อกัน นะครับถ้ายิ่งเป็นสีเหลืองได้ยิ่งสวยหนักเข้าไปอีก นะครับ ผมยืนยันเลยนะครับว่า UVP สีเหลืองกับสีส้มสีเหลืองได้ราคาดีกว่านะครับมือสองนะฮะอันนี้พูดถึงมือสอง คนนิยมสีเหลืองมากกว่านาฬิกาซื้อขายตามค่านิยม ความนิยม นิยมสีนี้สีนี้ก็จะได้ราคาดีกว่าสีนี้ นะครับ ตัวนี้ผมก็จะทำตัวน็อตตัวนี้ให้นะครับ ไม่ให้เกิด เหงื่อตะกัน ขี้ไคลหลุดเข้าไปได้ผมทำคือไม่ได้ไม่ลงไปแน่นอน แล้วก็การเปิดครั้งต่อไปจะลื่นสบายลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย นะครับแล้วก็ไม่ทำให้เกลียวเสียด้วย นะครับ เรือนนี้ไม่มีอะไรครับก็เปลี่ยนถ่านอย่างเดียวนะฮะ ก็15 นาทีเสียเวลา ทำคลิปอีกประมาณสัก <coughs> 10 นาที นะครับ ก็ สุดท้ายนี้ลูมินอกไว้ใจผมได้ สวัสดีครับ